โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มยอดแชร์นะครับใน Facebook นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่โพสต์ไปแล้วนะครับเรามียอดแชร์น้อยนะครับและอยากจะเพิ่มยอดแชร์นะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ คุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ เราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ kmmkta.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็คลิกมาที่สมัครสมาชิกกันก่อนเลยนะครับ เขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับอีเมลชื่อจริงนามสกุลแล้วก็รหัสผ่านนะครับ แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็ติ๊กที่2ช่องนี้กันด้วยนะครับแล้วก็มากดสมัครสมาชิกให้เรียบร้อยนะครับหรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่ยุ่งยากเนี่ยก็สามารถสมัครใช้งานด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ พอสมัครใช้งานกันเรียบร้อยนะครับก็กดย้อนกลับเลยนะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google เนี่ยครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้นะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ผ่านนะครับ เราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ kmmkta.com กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับมาดูที่ด้านบนตรงนี้ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับในส่วนนี้เราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม Facebook เนี่ยครับก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ เราก็มาดูที่หมวดหมู่กันต่อนะครับวันนี้เราต้องการจะเพิ่มแชร์โพสต์นะครับคุณผู้ชมก็เลื่อนมานะครับแล้วก็เลือกที่เพิ่มแชร์โพสต์เลยนะครับ เรามาดูที่บริการกันต่อนะครับในบริการจะมีอยู่หลายบริการนะครับจะมีความเร็วแล้วก็เรทราคาของบริการที่แตกต่างกันไปนะครับตรงนี้ก็เลือกได้เลยนะว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้นะครับ พอเราเลือกบริการกันแล้วด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นคำอธิบายของบริการนะครับต่อมาในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้กลับไปที่ Facebook นะครับแล้วก็มาที่โพสต์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดแชร์นะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับของโพสต์นะครับโดยการกดที่แชร์ตรงนี้นะครับแล้วก็เลื่อนมานะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วก็นำมาวางเลยนะครับ ในส่วนปริมาณอยากเพิ่มยอดแชร์เท่าไหร่เนี่ยก็ใส่เลยนะครับผมก็จะใส่ไปที่ 1,000 แชร์นะครับพอใส่กันไปเรียบร้อยค่าบริการเขาก็จะคำนวณให้เราด้านล่างตรงนี้แล้วนะครับผู้ชมก็แค่กดสั่งซื้อไปนะครับ พอเรากดสั่งซื้อกันเรียบร้อยนะครับจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับต่อมานะครับก็มาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับ ในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริการที่เราเลือกมานะครับแล้วก็จะเป็นลิงก์นะครับของโพสต์ที่เราใส่เข้ามาตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะว่าลิงก์โพสต์ถูกต้องหรือเปล่าเนี่ยพอเราใส่มาไม่ถูกต้องนะครับยอดแชร์นะครับจะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นวันเวลาที่เรากดสั่งซื้อไปนะครับเราก็จะเป็นสถานะนะครับของเว็บไซต์ตอนนี้ขึ้นว่าเราดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์กันแล้วนะครับแล้วเกิดมียอดจำนวนเงินนะครับในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่และยังไม่เคยเติมเงินกันเลยก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูเติมเงินนะครับ ในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีเราเลือกหลายช่องทางกันเลยนะครับช่องทางแรกนะครับก็จะเป็นการสแกน QR Code นะครับอันนี้ก็สามารถเติมได้ทุกธนาคารนะครับแล้วก็เติมขั้นต่ำอยู่ที่1บาทเองนะครับ ต่อมาช่องทางที่2จะเป็นช่องทางอังเปา Wallet นะครับช่องทางที่3จะเป็นช่องทางชิวเพย์นะครับก็จะมีหลายช่องทางให้เราเลือกใช้นะครับ และช่องทางที่4นะครับจะเป็นช่องทางคริปโตนะครับในช่องทางนี้สามารถเติมได้ถึง2สกุลเงินนะครับจะเป็นเงินไทยกับดอลลาร์นะครับตรงนี้ก็เลือกเติมกันได้นะครับและช่องทางสุดท้ายจะเป็นช่องทาง True Money Wallet นะครับและในทุกช่องทางเขาก็จะมีคำแนะนำในการเติมเงินนะครับด้านบนแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนที่จะเติมเงินกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับ ตอนนี้ครับยอดแชร์นะครับมีอยู่ที่3แชร์นะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอนะเพื่อดูว่ายอดแชร์เพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ โดยครับยอดแชร์ของเรานะครับก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึง 1,000 แชร์กันแล้วนะครับก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆนะครับแล้วก็ได้สั่งซื้อไปไม่นานเลยนะครับก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นกันเลยนะครับก็ขึ้นมาเร็วกันมากๆเลยนะครับต่อมานะครับพอยอดแชร์ขึ้นกันแล้วก็กลับมาที่เว็บไซต์กันเลยนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับแล้วก็มากดคัดลอกลิงก์นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เลยนะครับโดยให้เพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้คุณผู้ชมก็ได้อัตราค่าแนะนำกันด้วยนะครับถึง 5% กันเลยนะครับและหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วนะครับเกิดติดปัญหาในการใช้งานหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับก็ให้กดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะครับแล้วก็กดมาที่เมนูติดต่อแอดมินตรงนี้เลยนะครับเขาก็จะมีเราเลือกติดต่อแอดมิน2ช่องทางนะครับจะมีเป็นตัวช่วยเหลือนะแล้วก็ช่องทางไลน์นะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรหรือว่าสั่งซื้อไปนานแล้วนะแล้วยอดยังไม่ขึ้นเนี่ยก็เลือกติดต่อแอดมินกันได้เลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีข้อมูลนะครับมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์เนี่ยผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ